ใช้เวลาแค่สองสัปดาห์เองเหรอครับ
ใช่ค่ะใช้เวลาแค่สองสัปดาห์เองก็คือแป๊บเดียวเองค่ะทางทีมก็คือโทรมาแจ้งว่าเออคุณนุกเข้ามาตรวจงานนิดนึงนะคะพอดีงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ อื
อ่าใช่ค่ะ
ม ในสองสัปดาห์นี้ก็คืองานหลังคาเป็นหลังคาโพลีถูกไหมฮะ
ค่ะอ่าหลังคาโพลีค่ะ
หลังคาโพลีชีตตันนะฮะ เป็นคล้ายๆกับกระจกเลย
ค่ะ
เป็นแผ่นพลาสติกนะ แต่ว่าจะปลอดภัยกว่ากระจกนะ เพราะกระจกเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอันตรายได้ เช่นแบบการแตกอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ตอนว่าจ้างเราเนี่ย อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ไทยครับ
เอ่อว่าจ้างก่อนที่จะไปต่างประเทศค่ะใช่ค่ะตอนช่วงที่ทำเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศ
อ๋อ แสดงว่าในระหว่างช่วงที่ทำคุณผู้ชมจะต้องมีการโอนงวดต่อไปด้วย ในการโอนงวดต่อไปเนี่ย ส่วนของตรงนี้เราไว้วางใจได้ไง หรือเราดูจากตรงไหน เราถึงจะยอมโอนเงินไปอะครับ
ค่ะก็คือจริงๆด้วยความที่ดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วก็เห็นมาหลายๆงานแล้วเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
ก็เลยคิดว่าเรื่องที่การโอนเงินเข้าไปก่อนที่เป็นค่างวดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วใช่ค่ะแล้วก็ในสัญญาเนี่ยมีการอธิบายชัดเจนว่าต้องจ่ายเมื่อไหร่แล้วก็เท่าไหร่
ครับ อ๋อ
ใช่